ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจอง บริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย กับ โตโยต้า Yaris คันนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง แม็กใหม่ยางใหม่ รถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ หกหมื่น กิโล ใครสนใจโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการ ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยกับ โตโยต้า Yaris หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางของ YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะแนะนำรถ โตโยต้า Yaris คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ห้ามโอนมัดจำห้ามโอนจองนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่ต้องโอนจอง ไม่ต้องโอนมัดจำดูรถนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ไม่ว่ารถเก๋งรถกระบะนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลย ก่อนจะไปชม โตโยต้า Yaris หนึ่งจุดสอง คันนี้ไปชมช่วงล่างกันก่อนเลยครับ สามารถไปดูช่วงล่างกันก่อนครับ
สำหรับผมนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ต้องชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ซื้อรถเก๋งนะครับ ต้องดูช่วงล่างหลาย ๆ ที่ไม่เคยได้ดูไม่เคยได้เห็น วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะพาดูนะครับ ช่วงล่างคันนี้นะครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าสภาพของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิม ๆ นะครับเพลาขับไม่มีรั่วไม่มีซึมปั๊มเบรกทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงาน ใต้ท้องไม่มีคราบน้ำมันเครื่องให้ซึมให้เยิ้มให้ไหลให้เห็นนะครับ ด้านทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ปั๊มมงปั๊มเบรกแต้มสีโรงงานทุกอย่างนะครับ พื้นใต้ท้องสภาพของเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุปีนฟุตบาทแน่นอนนะครับร่องรอยตะเข็บด้านข้างสภาพของเดิมนะครับ ไม่มีเป็นสนิมไม่มีผุนะครับ หลายคนออกข่าวเห็นไหมครับ ปีกนกตรงนี้ผุโดน อ่าพวกสนิมน้ำกัดกร่อนเราสีภายนอกสวยงามมาก แต่ช่วงล่างผุก่อนหมดแล้ว แต่ตัวนี้สภาพเดิมๆมองให้เห็นมองให้ชัดสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ใต้ท้องดูครับซินโค้ดอะไรต่างๆ สภาพเดิมโรงงานไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับ มีแต่ย้อมสีรถครับ ลูกค้านี่ครับสภาพเดิมๆนะครับ ทุกอย่างตรงรอยตะเข็บด้านข้างไม่มีเกิดอุบัติเหตุท่อไอเสียสภาพเดิมๆใสๆโอ้โหเหมือนกับป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้า อันนี้สภาพจริงแท้นะครับโตโยต้าเดิมถังน้ำมันเดิม ด้านท้ายโช้คเดิมนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมอะไรต่างๆนะครับ ดูนะครับท่อไอเสียดูเนี่ยรถต้องได้แบบนี้นะครับ ดูนะครับ ใต้ท้องนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่มีอะไรแน่นอนเลขไมล์หกหมื่นกิโลเนี่ย ลูกค้าด้านท้ายเดิมๆรอยซีลโค้ดอะไรเดิมๆไม่มีหรอกครับ ที่คุณจะได้เห็นแบบนี้สภาพสีเดิมๆอะไรต่างๆ เดิมๆทุกอย่าง แบบนี้เลยกับผมที่โมโตคาร์ต้องชัดเจนนะครับ ดูนะครับถังน้ำมัน ใต้ท้องเนี่ยต้องดูแบบช้าๆชัดๆนะครับ ลูกค้าสวยจริงนะครับรถเก๋งไม่มีใครทำหรอกครับ พื้นใต้ท้อง คุณซื้อรถไป คุณสบายใจครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นิพนธ์ออโต้คาร์ก็สบายใจที่ลูกค้าได้รถที่ดีมีคุณภาพนะครับ ถึงราคานะครับ เท่าไหร่เดี๋ยวผมแจ้งอยู่ในคลิปนะครับ อย่าเพิ่งถามดูให้จบก่อนนะครับ ลูกค้าทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานซีลโค้ดเดิมอะไรต่างๆ สภาพเดิมนะครับคันนี้กับ โตโยต้า Yaris ปี สองพันยี่สิบสอง สภาพเดิมๆ สวยๆ นะครับ โช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับ ทุกอย่างนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ สี่ เส้นร่องรอยกันท่าหน้าทุกอย่างสภาพเดิมกับคันนี้ช่วงล่างสวยๆ ให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยนะครับ ใต้ท้องไม่มีเลยนะครับ รอยครูดรอยฟุตบาทโดนชนมาน็อตทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ ซับคานหน้าอะไรแผ่นตัวนี้ตัวเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ หลายคนซื้อรถเก๋งคุณได้เคยมองดูไหมใต้ท้องไม่มีเขาไม่ให้ดู ดูคุณก้มมองดูก็ไม่เห็นหรอกครับ เพราะอะไรรถเก๋งมันต่ำนะครับ มันรถรถเป็นรถที่ว่าต่ำมองไม่เห็นนะครับ ไม่เหมือนรถกระบะ แต่ผมเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้เห็นแบบนี้ สบายใจได้ซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ สนใจไปดูรอบรถกันเลยครับ
หลังจากที่ชมช่วงล่างไปแล้วนะครับ กับ โตโยต้า Yaris คันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูรอบรถแล้วก็ราคาค่างวดเท่าไหร่นะครับ ดาวเท่าไหร่จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ อาชีพโรงงาน พนักงานโรงงานรปภเกษตรกรสามารถออกได้หมดนะครับ ไปดูรอบรถดีกว่าครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาดูรอบรถกันเลยสำหรับ โตโยต้า Yaris คันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็น โตโยต้า Yaris นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมรถมือเดียวป้ายแดง แม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เป็นเครื่อง พันสองร้อย นะครับ หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นครบรอบ หกสิบ ปีของ โตโยต้า นะครับ คันนี้ผลิตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ปี หกแปด นะครับ รถคันนี้เพิ่งได้แค่ สาม ปีเองนะครับ ลูกค้าดูช่วงล่างไปแล้วเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมขอดูพาดูรายละเอียดรอบรถกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ จากกันชนด้านหน้านะครับ มีร่องรอยเล็กๆขนแมวขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้นะนี่นี่มีร่องรอยเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ ไฟตาตัวเดิมโรงงานกระจังหน้าตัวเดิมโรงงานนะครับ ป้ายทะเบียนเปลี่ยนเป็นมหาสารคามเรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงของเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดเลยนะครับ สภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟตาฝั่งทางด้านนี้ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนนะครับ สเกิร์ตด้านหน้าอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีรอยแตกนะนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานเลยนะครับดำเงานะครับ เหมือนของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ คันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แก้มซ้ายนะครับ สภาพของเดิมโรงงาน ล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ยางรีโอมยางใหม่เลยนะครับสี่เส้นให้ไปเลยนะครับ ลูกค้าตัวนี้นะครับ แก้มฝั่งทางด้านนี้สภาพของเดิม เป็นโตโยต้าเดิมนะครับ กระจกเดิมแท้แน่นอน ไม่เป็นสนิมหลังคาไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับ สภาพทุกอย่างของเดิมโรงงาน กระจกนะครับ เป็นสีตัวเดียวกันกับรถนะครับ แผงประตูด้านข้างสภาพของเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยขูดขีดขนแมว มือจับเป็นสีเดิมของโรงงานนะครับ เป็นสีเดิมกับตัวรถนะครับ แผงด้านข้างนะครับ ทุกอย่างนะครับ แผงประตูด้านข้างสภาพของเดิมโรงงานร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คสภาพของเดิมโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ทุกอย่างเลยนะครับ แผงด้านข้างไม่มีรอยดำรอยอะไรนะครับ สภาพสวยเบาะเดิมนะครับของโรงงานนะครับ สีสันเบาะทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทุกอย่างเลยนะครับคอนโซลแอร์นะครับ ทุกอย่างเป็นแอร์เมนระบบ manual ไม่ได้แอร์ออโต้นะครับ ตัวนี้วางแก้วขวดน้ำอะไรใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ไม่มีหักเกียร์ออโต้นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ สภาพแบบสวยๆเลยนะครับ ไฟหลังคาโทนด้านในข้างบนเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเลยนะครับ สวยมากนะครับ ลูกค้าอ่านบังแดดทุกอย่างนะครับคันนี้ปุ่มฟังก์ชันมีนะครับ รับโทรศัพท์อะไรได้นะครับบลูทูธได้นะ วันนี้รับโทรศัพท์อะไรต่างๆได้นะครับ เลขไมล์อยู่แค่ หกหมื่น กิโลจริงแท้แน่นอนนะครับ คุณถูกประหยัดกว่ารถป้ายแดงเยอะนะครับ คุณแค่เราซื้อตัวนี้นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้แผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้ามลอกออกนะ ไม่ใช่ตัวนั้นนะครับ ทุกอย่างนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับ ก็สภาพของเดิมล็อกเด็กนะครับ ถ้ากดลงไม่สามารถจะเปิดออกจากด้านในได้นะครับ กดขึ้นสามารถเปิดได้ หลายคนไม่รู้นะครับ ใครที่ขับสี่ประตูหรือว่าเป็นรถเก๋งตัวนี้เป็นช่วยกัน safety ล็อกเด็กนะครับ ไม่สามารถเปิดออกได้ต้องเปิดออกจากด้านนอกเท่านั้นนะครับ ลูกค้าทุกอย่างนะครับ สภาพภายในถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้ากองสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้มีเบาะระบบ safety car car ด้วยนะครับสำหรับเด็กนั่งได้นะครับ เป็น ห้า ประตูตัวนี้นะครับ เป็น Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ กระจกด้านท้ายก็ของเดิมโรงงานไฟท้ายนะครับ โลโก้ทุกอย่างสภาพเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ เป็นโตโยต้าหกสิบ ปีนะครับ เปิดมาดูด้านท้ายนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ไฟท้ายตัวเดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะครับร่องรอยสภาพด้านเดินไม่มีชนแน่นอนด้านท้ายก็ไม่มีนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆเลยนะครับ สภาพแบบสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกอย่างครบนะครับ ตัวนี้นะอ่ารุ่นนี้จะไม่มีนะครับ จะไม่มีแม่แรงนะครับ จะไม่มีแม่แรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ ก็จะเป็นอ่าตัวเติมลมฉุกเฉินนะครับปะยางอะไหล่ฉุกเฉินไม่มีนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแม่อ่ะจะไม่มีอ่าไม่ใช่แม่แรง แม่แรงอ่ะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาดูให้มันอยู่ไหนนะแม่แรงนี่คันนี้ แม่แรงกันมีครับ แต่ก็คืออ่าพูดง่ายๆว่ายางอะไหล่จะไม่มีนะครับเราจะเป็นปะยางฉุกเฉินนะครับ หรือว่าลูกค้าไม่อยากได้ปะยางฉุกเฉิน เปลี่ยนเป็นแม่แรงก็ได้ไอเป็นยางอะไหล่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูให้นะครับ ลูกค้าไม่เป็นไรนะครับ แม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะนะครับ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่แม่แรงเนี่ยนี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แม่แรงอยู่ด้านใต้นะครับ ใต้เบาะนะครับ ลูกค้า อันนี้นะครับ สภาพแบบทุกอย่างสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็แผงประตูด้านข้างอะไรต่างๆ ก็สภาพเดิมทุกอย่างนะครับ ก็สภาพแบบสวยๆเลยนะครับ รถคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างอะไรต่างๆนะครับ ปี ห้าหก นะคันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า นะครับหกไม่ใช่ ห้าหก นะครับ ผู้โต๊ดนะครับ ปี หกห้า นะครับ รถเพิ่งได้แค่ สาม ปีนะครับ สอง ปีครึ่งนะครับคันนี้แผงประตูด้านข้างอะไรต่างๆ สภาพเดิมโรงงานแท้แน่นอน เบาะอะไรปรับต่ำสูงได้ มีระบบแอร์แบ็กด้วยนะ เบาะก็มีแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้มีแอร์แบ็กด้วยที่เบาะลมนะครับ นี่นะครับ ไฟออโต้ตัวนี้เป็นระบบออโต้เหมือนกันนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ มีนะ ตัวนี้ก็มีนะครับ เลขไมล์หกหมื่นห้าพันกิโลนะครับ อันนี้เลขไมล์แท้ สามารถเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ ลูกค้า ตัวนี้สภาพไมล์เดิมของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็พามาดูห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูรอบห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดต่างๆสำหรับ โตโยต้า Yaris คันนี้นะครับ เริ่มราคาเท่าไหร่ เริ่มต้นดาวเท่าไหร่ จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่นะครับ ดูรถต้องดูให้จบนะครับ ดูให้จบก่อนนะครับ ค่อยเริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้านะครับ จะเป็นฝาเดิมของโรงงานเลยนะครับ ไม่มีน็อตขยับแน่นอนนะครับ ซ้ายขวานะครับ สภาพของเดิมเลย หลายคนนะครับ เป็นเซียนกูรูขายรถนะครับ คุณไม่ได้ดูพาลูกค้าดูช่วงลงช่วงล่าง คุณพาดูแต่โครงสร้างด้านหน้าอะไรต่างๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ลูกค้าดูได้นะครับ แต่ระบบเครื่องยนต์นะครับ บางทีกลุ่มของพ่อค้าไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถไม่สามารถที่จะดูได้ว่าฟังเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง คือการมีแต่การขาย แต่เราดูแลให้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์มั่นใจได้เลยว่าเรามีทีมงานช่างก็คือหมายถึงว่าผมดูแลเองเช็ดเองทำเองให้ลูกค้าได้เลยนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ เห็นไหมนะครับ ทุกอย่างนะครับ หัวโช้คอะไรต่างๆ แก้มด้านในสภาพเดิมไฟตาไม่มีการขันนะครับ สภาพเดิมหมุดทุกอย่างสภาพเดิม กระปุกหม้อน้ำอะไรต่างๆ ฝาเดิมนะครับ ยังไม่มีการขันนะอยู่ทรงคงที่นะครับ แต้มสีโรงงานอะไรต่างๆนะครับ เกวัดน้ำมันเครื่องท่ออะไรต่างๆ ยังสภาพใสๆเดิมๆนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องพันสองตัวนี้น่าใช้มากประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ลูกค้า อาร์ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง อาร์ นะครับ หนึ่ง อาร์ นะครับ ก็ยังเป็นนะครับคงสภาพเดิมนะครับ ที่สำคัญน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเห็นไหมนะครับนอยน็อตไม่มีการขันเลยนะครับ ทั้งแก้มซ้ายแก้มขวาเลยนะครับ สภาพเดิมไฟตาเดิมแท้แน่นอน คันนี้กับ โตโยต้า Yaris หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมตัด
เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ อันนี้ E ไอ อี นะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นนี้ เครื่องพันสองไม่อืดนะครับ หลายคนคิดว่าเครื่องพันสองมันจะอืดออกตัว ผมบอกได้เลยว่า โตโยต้า Yaris คันนี้ไม่อืดแน่นอน เพราะว่าเขาทำระบบเครื่องตัวมาใหม่แล้ว สามารถวิ่งออกกระฉูดได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้าใครสนใจใครอยากจะเป็นเจ้าของ โตโยต้า Yaris ห้าประตูคันนี้เกียร์ออโต้เลขไมล์หกหมื่นเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ คันนี้ราคาอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับ สอบถามเข้ามาตามเงื่อนไขได้ ลูกค้าอยากจะจัดเงื่อนไขไหนโทรเข้ามาปรึกษาได้ ราคาอยู่แค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับลูกค้าโอนให้พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้าน ถ้าใครอยากจะเป็นจัดไฟแนนซ์ก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท บวกเข้าไป หนึ่งหมื่น บาท แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ตามเงื่อนไขของธนาคารประกันภัยมีทั้งปหนึ่งปสองแล้วแต่ธนาคารยอดจัดธนาคารนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะ นะครับ อันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยค่างวดอยู่แค่ หกพันเก้าร้อย บาท ตลอดสัญญาสำหรับลูกค้าเครดิตดี แต่ถ้าลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนไม่เคยเป็นหนี้อะไรเลย หรือว่าเป็นอะไรต่างๆ เราก็สามารถจัดให้ลูกค้าอยู่ในค่างวดแค่ หกพัน เจ็ดพัน ได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าไม่ต้องดาวน์ได้เหมือนกัน ใครสนใจอยากจะเอาเงื่อนไขไหนโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ขับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ผมบอกรายละเอียดคันนี้บอกไปหมดเลยนะครับ ทุกอย่างทุกแง่ทุกมุม ลูกค้าสบายใจได้ซื้อรถกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์มั่นใจไม่โดนย้อมแน่นอนนะครับ หลายคนบอกว่ารถย้อมมงย้อมแมวไม่มีครับ คันนี้สภาพเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ สภาพเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจใครอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้ โทรเข้ามาปรึกษา โทรเข้ามาคุยกันได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ รถอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำมา ไม่ต้องโอนจอง พนักงานบริษัทโรงงานนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ พนักงานเงินเดือนสามารถออกรถได้ศูนย์บาทแน่นอนนะครับ คุณไม่ต้องออน ไม่ต้องดาว ไม่ต้องผ่อนรายได้ คุณยังไม่มีรถกลับบ้านช่วงปีใหม่รีบๆเลย ช่วงนี้ราคานี้เราจัดให้โปรโมชั่นเลยนะครับ อยากให้ลูกค้าได้เงินทอนกลับคืนบ้าน เราสามารถจัดให้ได้เหมือนกัน ใครสนใจเงื่อนไขตัวไหน ใครอยากได้เงื่อนไขตัวไหน ลองโทรเข้ามาปรึกษา ลองโทรเข้ามาคุยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ คันนี้ถามว่าสวยจริงไหมนะครับ ลูกค้าผมบอกได้เลยว่าสวยจริงแท้แน่นอนนะครับ เป็น โตโยต้า Yaris คันนี้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ไม่ต้องอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราจัดให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ให้ลูกค้าเรียบร้อย ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องซื้อไปซ่อมไปซื้ออะไรนะครับ คันนี้
รถเท่ากับรถป้ายแดง ราคาถูกกว่าป้ายแดงนะครับถ้าลูกค้าไปซื้อป้ายแดงยังไงลูกค้าก็ต้องผ่อนต้องมีดาว แต่คันนี้ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอน ค่างวดถูกกว่าป้ายแดงอีก สองถึงสาม พันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าสนใจเงื่อนไขตัวไหนลองโทรเข้ามา โทรเข้ามาปรึกษากับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก รถคันนี้อาจไปจอดอยู่หน้าบ้านของท่านได้เลยนะครับ ใครสนใจแบบไหนเงื่อนไขไหนโทรเข้ามาปรึกษานะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โอนให้พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ หรือว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ เริ่มต้นฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอน ออกรถศูนย์บาท กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ